สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูรถสวย by เซลอูนะคะ วันนี้ค่ะเซลอูนะคะ จะมีส่งมอบรถนะคะ single cab นะคะ เป็นสี่คูณสี่นะคะ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมนะคะว่าคันนี้ค่ะได้ติดตั้งอะไรกันไปบ้างและได้โปรโมชั่นอะไรนะคะ เซลอูฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเซลอูด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าคันนี้นะคะเซลอูได้ติดตั้งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างไปกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น single cab กระบะตอนเดียวนะคะ เป็นสี่คูณสี่เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ค่ะเป็น All New Triton แล้วนะคะ ซึ่งด้านหน้าของเขาค่ะ ดีไซน์มาใหม่เลยนะคะ กระจังหน้าเขานะคะ เหมาะกับการใช้งานมากๆเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวอักษร Mitsubishi นะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะเซลอูนะคะ จะบอกว่าการดีไซน์ด้านหน้าเขานะดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ใช้งานแต่ดูดีและดูสวยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเซลอูก็เน้นแต่งนะคะ เป็นออฟโรดล้อแม็กให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าบอกว่าขอเรียบๆนะคะ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กก็พอนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อเลยนะ ว่าล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นลายอะไรนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะคันนี้ค่ะ ลูกค้านะคะได้เลือกเป็นยาง all terrain นะคะ ขนาดนี้เลยค่ะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นลายหยดน้ำนะคะ เป็นล้อแม็กสีดำนะคะ ดุดันนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และขนาดยางค่ะ สองห้าห้า นะคะ ทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ขนาดยางนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นไซส์ขนาดออฟโรดเลยนะคะ หน้ายางก็จะหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ ลุยๆนะคะ เหมาะกับรถรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นแบบ โฟร์วิล นะคะ การขับขี่ค่ะ เซลล์อูก็ให้ช่างนะคะ ได้เซ็ตแล้วนะคะ การใช้งานก็คือขับขี่แบบนุ่มสบายแน่นอนค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ พอได้ใส่ยางออฟโรดนะคะ ก็ทำให้ตัวรถคุณลูกค้าดูสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ กระจกด้านข้างเขาก็ดีไซน์เป็นสีดำนะคะ ถัดมาตรงนี้ค่ะ ฟิล์มค่ะ เซลล์อูได้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้คุณลูกค้าเลยนะคะ มืดข้างนอกและสว่างข้างในนะคะ คันนี้ค่ะได้ติดตั้งเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ รับประกันให้คุณลูกค้านานถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ และถัดมาค่ะ ตรงนี้เป็นเบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ ได้ติดตั้งให้คุณลูกค้าไปด้วยค่ะ เข้ากันนะคะกับที่เปิดประตูเลยนะคะ มาชมด้านในกันต่อนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้ติดตั้งจอมาให้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ คันนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับ ปุ่มนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time เลยค่ะ ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ตามสภาพของถนนเลยนะคะ การดีไซน์ด้านในนะคะเขาก็ดีไซน์เป็นโทนสีดำนะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานนะคะทำให้ลูกค้าแบบดูแลง่ายนะคะ และภายในค่ะห้องโดยสารนะคะ ดูกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะได้มีสติกเกอร์นะคะสี่คูณสี่หล่อๆ สวยๆนะคะ ติดตั้งให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังค่ะคันนี้นะคะก็ ลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ แบบลุยๆนะคะเขาก็เลยเน้นแบบเรียบๆนะคะ ด้านหลังก็ปูกระบะนะคะ กระบะ liner ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระบะ single cab นะคะ กระบะตอนเดียวนะคะสี่คูณสี่สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ เซลอูนะคะ ส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เดี๋ยวคันนี้นะคะก็จะลงใต้แล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ แต่งตามที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากได้แต่งออฟโรดแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เซลล์อูนะคะ แต่งให้แบบไหนก็สามารถแจ้งเซลล์อูได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะคะ ท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ก็สามารถทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อูฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเซลล์อูด้วยนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ ทักหาเซลล์อูได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะ และคลิปต่อไปนะคะ จะรีวิวเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตามเซลล์อูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลล์อูขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ